Victor ตามหลังมาละ 3cc ครับ ไฟตัดหมอกรุ่นใหม่เลย ใหม่แกะกล่องเลย เอามาดู Victor คันนี้ก่อนเลย ซีรีส์แล้วเรามาดู Victor ดีกว่าวันนี้ นี่ไฟตัดหมอกสวยงามเลย โคตรหล่อ
ไม่ก็ว่า กันมากันรู้แบบว่าดูเลย กันรู้แบบว่าไปเลย ไม่แต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่แต่ว่าอยู่นี่ มันลงยูทูบหลานนี่ตอนน้าเลยอยู่นะ
เอา FC อ๋อติดตาม เอาเจอ FC ครับ
นี่เป็นแบบนี้
เอาก็มาครับก็มาครับนี่ครับ FC ครับ แน่ไปวนต่างไหนอะพี่ ไกลไหมไปวนเลยเดียว
ไปหลังไป
อ๋อ
โอ้ยูทูบอะไรเนี่ย
แสดงว่าอีโน่เป้ทีมนี้ครับ อีโน่เป้นี่นะ อันนี้ล่อเลยนี่เลสเลยนี่ เจอ FC ครับผมคันนี้ขอบคุณครับผมที่ติดตามกันนี้ครับ
แต่ว่ายูทูบเบ้เนี่ยไป
จ่าย ไม่มีรถไรวันนี้ก็เลยรถปูดไปเลยวันนี้จักวัน <laughs> ได้กล้าไปเลย เมมเต็มเลยเปลี่ยนแบบนี้วะ เจอ FC ครับขอบคุณครับติดตามครับคันนี้พี่ FC ครับผม นี่ครับคันนี้เป็น FC ช่องผมครับขอบคุณครับผมนี่ครับพี่คนคันนี้เลยครับ อ๋อบอกว่าเอาใช่ช่องผมหรือเปล่าบอกว่าใช่ครับผมนี่ขอบคุณจริงๆครับ บอกว่ามีอยู่คลิปนึงอ่ะผมถ่ายรู้สึกว่าปีที่แล้วแหละถ่ายรถของทีมงานบริษัทนี้ครับ แล้วก็มีพี่เขาก็เลยมาเห็นอยู่ ขอบคุณมากครับ สวยจริงครับ ยังไง โอเค คลิปนี้จะไม่มีซีรีส์500นะครับแต่เน้นวิกเตอร์นะครับวันนี้ เอาใจคนสายวิกเตอร์หน่อยครับวันนี้ใครชอบรุ่นไหน ก็ต้องดูกันต่อไปครับ นี่ คันหลังนี่สวยมากครับเลดเลยพนุชุบเลดเลยโครเมียมเลยแล้วโครเมียมหวานเลดนะน่าจะโครเมียมครับ วิกเตอร์คันหลัง เทยาวเลย เทยาวเลย งาน โอ้โห ไม่ถึง10 นาทีครับไม่แล้วเร็วจังกันนี้ เอาเดี๋ยวเลยวิกเตอร์ใส่เลสต่อเรา นี่ คันนี้ก็สวยครับคันนี้สวย สวยงาม โอ้วิกเตอร์ตามหลังมาอีกคันแล้วตอนนี้วันนี้วิกเตอร์เป้วันนี้กัดมา แสดงว่าทีมงานคัดมาให้อย่างดีเลย วันนี้คัดมาให้เลย เอาใจคนร้ายวิกเตอร์วันนี้ ใครชอบคันไหนก็ต้องดูเลย เดี๋ยวมาดูวิกเตอร์เทปูนกันถอบกันต่อไปเลย เรามาดูกันนะ เสร็จเรียบร้อยครับ ไป อ่ะ มาต่อ วิกเตอร์หนึ่งคันเข้าไปละ คันที่สามก็มาแล้ววิกเตอร์ โอ้ขอบคุณทีมงานมากเลย คัดวิกเตอร์มาให้อย่างดีเลยวันนี้ เรามาดูวิกเตอร์สายเลดตอนนี้เลยครับ อันนี้ชุบโครเมียมหรือเปล่าน่าจะชุบโครเมียมแน่นอนนะคันนี้ ผมไม่รู้เลดหรือว่าโครเมียมป่ะอ้าว เหยียบละ อ่ะ